ตอนนี้อยู่ชายหาดชะอำแหละ พาน้องแพรมา อืม เล่นทราย ชายเขานวดเท้า นอนฟังคลื่น คือแรงมาก ดู นอนนอนอยู่กูนึกว่าสึนามิ ใครจะมาทะเลหน้าหนาวนะคะ ใครชอบเย็นๆ อากาศลมแรงๆก็ ก็โออะ แต่ใครจะกิน ไปแล้วนอนต่อ ชายหาดแล้วนะพาน้องแพรมา เล่นทรายแล้วจ้า นั่งแบบริมทะเลเลย เอออย่างนี้ก็ประหยัดดีสบายด้วย ถ้าเป็นชุดก็สองร้อยอ่ะ อันนี้สองตัวก็สองร้อยบาท เพราะคนนี้ไม่ให้นั่ง เขาอยากนั่งทรายโอเค จะเปลี่ยนกางเกงลงเล่นมั่ง